สวัสดีครับ อยู่กับ Mobile Legends นะครับ อยู่กับราฟาเอลนะครับ ปีกแห่งความบริสุทธิ์บทบาทสนับสนุนพิเศษฟื้นฟูนะครับ พลังป้องกันอยู่ที่ประมาณ 5 พลังโจมตีอยู่ที่ประมาณ 5 นะครับ ผลจากทักษะอยู่ที่ประมาณ 7 และความยากอยู่ที่ประมาณ 3 นะครับ ซึ่งราฟาเอลก็มี skin นะครับ ตัวนี้ครับคีโอพัตตานะครับ เทพธิดาแห่งความอุดมสมบูรณ์นะครับ มันเหมือนคีโอพัตตามากกว่านะ แต่ก็เป็นชื่อในเกมนะครับ ก็มาดูทักษะติดตัวของราฟาเอลนะครับ skill ทำลายเป้าหมายนะครับ ลดความเร็ว 1.5 วินะครับ แล้วเพิ่ม speed การรักษา 1 วินะครับ แสงแห่งกรรมนะครับ ใช้แสงบริสุทธิ์นะครับ เป็นการยิงกระสุนนะสามนัดนะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นกระสุนวิ่งไปหาศัตรูครับ แต่ตอนนี้มันเป็นแสงลงมาที่หัวศัตรูเลยครับ โจมตีเป้าหมาย 3 ตัวนะครับ สร้างความเสียหาย 220 damage บวกแต้มโจมตีเวทนะครับ แล้วก็แสงแห่งความบริสุทธิ์นะครับ แสงบริสุทธิ์เนี่ยแสงเติมให้เขาอีกนะ เรียกแสงศักดิ์สิทธิ์เพื่อฟื้นฟู HP นะครับ ให้กับเพื่อนในทีมนะครับ 370 นะครับ ก็จริงๆ มันก็ไม่ได้บวกแค่ 370หรอกครับ มันตามเลเวลตัวละครแล้วก็ตามเลเวล skill นะครับ คนส่วนใหญ่ได้รับบาดเจ็บและยังฟื้นคืนพันธมิตรที่อยู่ใกล้ๆเธอ 90 สำหรับฮีโร่พันธมิตรอื่นนะครับ มาดูที่ skill ulti นะครับ น้ำบริสุทธิ์นะครับ ใช้ความบริสุทธิ์แห่งแสงนะครับทำลายศัตรู 460 damage นะครับ บวก damage magic นะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ย stun 1.5 วินะครับ มาดูที่เกียร์ของราฟาเอลนะครับ ก็จะใช้รองเท้านักรบนะครับ แล้วก็น้ำแข็งครอบงำนะครับ ยันปลุกเสกนะครับ แล้วก็ชุดเกราะใบมีดนะครับ แล้วก็กำบังนักบุญนะครับ อันสุดท้ายก็เป็นอมตะนะครับเอาเรามาเริ่มกันเลยครับ ลากก่อนครับ ใครเข้าก็ไปครับ มาแล้วหนึ่งอ่ะ กดเริ่มเลยครับ จะได้ไม่เสียเวลาครับ ชรึงไหนลาฟาเอล
Healing prayers for you.
ใช้ชะล้างดีกว่าครับ ใช้สั่นไหวแล้ว อันตรายครับ เซต emblem นะครับ เราก็ใช้เป็นแท้งเลยก็ได้นะครับ หรือจะเป็น roamer ก็ได้ครับ หรือเป็นโจมเวทก็ได้เอาแท้งดีกว่าครับ อยากแท้งครับ ก็ฝั่งเรามีไทเกียวนะครับ มียีซันชิน มีชู มีมีอานะครับ มีราฟาเอล ฝั่งตรงข้ามมียีซันชินนะครับ นาตาเลียนะครับ ไลลา ไทเกียว แล้วก็บูโน่ครับ สองเทพเจ้าเต่าอยู่คนละฝั่งกันครับ
Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
สแม็กสแตม
All troops deployed!
Healing prayers for you. Knowledge and faith are always my companions.
ก็ออกรองเท้าก่อนครับตาม step ครับ ฟาร์ม2ชุดเลยครับโหดเหลือเกินครับ
Wherever I go, pain flees.
อ้าวติ ดชูตีอยู่ข้างบนครับ กด skill ใส่เลยครับ ข้างบนมีนาตาเลียมาครับข้างล่างมียีซันชินอยู่กับไทเกียว
Knowledge and faith are always my companions.
กับยีซันชินฝั่งตรงข้าม ครับ เราได้ rune มาแล้วครับฮิวครับ
Healing for everyone.
ไทเกียวยืนเซนครับ เซนฝั่งตรงข้ามมีบูโน่ครับข้างล่างมี2ครับเดี๋ยวเดินเลนเอาครับ ฟาร์มหา ของก่อนครับใกล้แล้วครับได้รองเท้าป้องกันแล้วครับอย่างน้อยถึกขึ้นมาอีกนิดนึงแน่นอนครับ item ชิ้นต่อไปเราจะเป็นน้ำแข็งครอบงำครับเพิ่มความถึกครับนาตาเลียมาเกาทำไมครับ
Healing prayers for
ไม่เจ็บนะครับไม่เจ็บนะครับ
Healing for everyone.
นี่ครับมาเลยครับ มาเลยครับกด skill ใส่หัวเลยครับมาลงมาล่องหนล่องหนอะไรในนี้ skill ครับ
Healing for everyone.
เคยกลัวที่ไหนล่ะ ชะล้างครับ skill ใส่หัวเข้าไปครับชูเข้าไปบวกแล้วครับชูเข้าไปนัวครับไลลาครับเอาไป1ดอก
Healing for everyone.
เกือบได้อยู่ครับ นาตาเลียวิ่งวิ่งอยู่แถวนี้แน่นอนครับเรามี ulti แล้วครับโผล่มาโดนแน่ครับรอบนี้
Wherever I please.
กด ulti กระแทกหน้าเข้าไปครับเสกหัวไปอีกหนึ่งทีครับ จึ๊บ
Healing for everyone. Healing prayers.
เรามี rune ครับใช้มานาน้อยแล้วก็ฮิวได้เรื่อยๆครับเลยไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ครับเดี๋ยวออกสร้อยม่วงอันนึงไว้ก่อนครับ regen 10เพราะไงเราก็ต้องรวมอยู่แล้วครับ skill ใส่ไปครับ
Everyone.
ล่อตีนครับนี่ยิงครับตอด skill เข้าไปครับโอ้ป้อมยิงครับเจ็บครับเดี๋ยวนาตาเลียมาครับเรื่อง
Healing for everyone.
ออกสร้อยม่วงไว้ก่อนครับ
Knowledge and faith are always my companions.
มาแล้วครับนาตาเลียครับกด skill เลยครับ
Healing for everyone.
ไม่ได้กลัวเท่าไหร่ครับ ขอให้ออกมาเถอะ กวนตีนได้อีกนะ ulti ใส่ไลลาเลยครับหมันไส้ครับตอดเลือดไปก็ยังดีครับฮิวครับรู้ว่าเขาจะมาอยู่แล้วครับ ชูช่วยเราไว้ครับ โอ้โหตายเลยครับเก๋าจัด ลาโลครับชูได้ไลลาคืนมาครับ เราโดนนาตาเลียเก็บครับ
Healing prayers for everyone.
ขึ้นใหม่ๆครับสำหรับเลนบนนะครับ ตรงกลางของเราก็เป็นไทเกียวกับบูโน่นะครับฝั่งตรงข้ามนะครับ ข้างล่างยีซันชินกับมีอาครับสองนักธนูครับ
Knowledge and faith are always my companions.
ไทเกียวมาย่องๆข้างๆแล้วครับมาพร้อมคู่กับนาตาเลียครับเล่นชูเราครับ ฮิวช่วยก่อนครับ ulti ใส่นาตาเลียเลยครับเล่นครับนาตาเลียต้องตายครับ ไม่ตายไม่ได้แล้วครับนาทีนี้ต้องตายครับต้องตายครับกดชะล้างก่อนครับ ไม่รู้ว่าจะโดนอะไรมั่งครับไทเกียวไถมาครับงัดเราครับยิงครับยิงครับกด skill ใส่ไทเกียวครับกระโดดหนีไปแล้ว ฮิวครับฮิวครับ ฮิวครับยิงครับยิงครับได้ลด cooldown 10มาแล้วครับ สวยครับ ชูเข้าไปต่อยรัวๆครับฮิวครับ ไม่เป็นไรครับเราดื้อด้านครับเราเริ่มถึกแล้วครับเดี๋ยวรอได้น้ำแข็งครอบงำอีกอันหนึ่งครับรู้เรื่องครับ skill ใส่ไลลาไปทีนึงครับ กดอีกครับ กดรัวๆครับสำหรับไลลานี่
Wherever I go,
ชูเข้าหลังป้อมแล้วครับ เรียบร้อยครับ ชูเข้าไปเตะยันหลังป้อมครับ นี่ครับ หงายครับ วิ่งลงเลนล่างเลยครับ
Everyone.
ได้มา1 kill ครับเมื่อกี้ มาเอา creep ก่อนครับ ชูไม่มาช่วยตีเลยครับ พี่ชูครับ ช่วยผมหน่อยครับ
Are always my companions. Healing for everyone.
ข้างล่างโดนนาตาเลียไปเก็บครับเรียบร้อยไปครับ ยีซันชินวิ่งไล่ครับวิ่งไล่วิ่งไล่อะไรครับ ได้ไหมครับยีซันชิน
Wherever I
เจอ2ครับยีซันชินลงไปมีข้างล่างมี2นะครับมีนาตาเลียกับยีซันชินครับไปสดเดี๋ยวตายหาฟรีนะครับโดนนาตาเลียวิ่งไล่เลยครับ เราอยู่เลนบนครับฮิวรัวๆครับอยู่กับพี่ชูครับ โอ้ ulti ยีซันชินฝั่งตรงข้ามครับ เก็บยีซันชินเราไปเรียบร้อยครับ
Healing for everyone.
ชูครับชูเอาอีกแล้วครับ ulti เข้าไปเลยครับ
Knowledge and faith are
เล่นไลลาครับงัดไลลาออกมาครับสวยครับ กดชะล้างครับไทเกียว ฮิวเข้าไปครับ มานาเรายังน้อยครับช่วงต้นเกมเรายังไม่ได้ item สมุดม่วงครับเพราะว่าเรามาออกน้ำแข็งครอบงำก่อนครับฝั่งตรงข้ามเราใช้ skill มาครับกดฮิวครับตีป้อมรัวๆเลยครับ นาตาเลียมาครับไม่น่ากลัวเท่าไหร่ครับน้ำแข็งครอบงำมาแล้วครับตีไม่เข้าหรอกครับนาตาเลียเนี่ย มาเลยครับ วิ่งเสนอหน้าเข้าไปให้ตีเลยครับตอนนี้ น้ำแข็งครอบงำแล้วก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ครับ มาครับไทเกียวใครจะแทงกว่ากันครับ
Wherever I go,
กด ulti ใส่ครับสวนครับมาเลย ulti มา ulti กลับครับโอ้ยหนีครับ
Killing spree!
ลาโลกครับเก๋ามากครับอย่างนี้ โดน3ครับ เก๋าที่ไรตายทุกทีเลยหยุดความห้าวของตัวเองไม่ได้จริงๆเลยครับ ก็รอเกิดใหม่ครับอีก13วิครับ ร่างกายต้องการโปรตีนอย่างเงี้ยแหละ ก็สวัสดีน้องๆทุกคนที่ทักทายนะครับเดี๋ยวไปดูกันในคลิปแล้วกันนะครับ ลงมาช่วยเลนล่างก่อนครับเลนล่างนาตาเลียกับยีซันชินมาไล่อยู่ครับ กดฮิวไปเลยครับอย่างไวครับมาแล้วไปบุกต่อไม่ต้องกลับ ฆ่ามัน อ้าวยีซันชินเราไปหนึ่งตัวครับ ulti ใส่เลยครับไม่พูดไม่จากด skill หนึ่งตามครับวิ่งไล่ยิงครับเรียบร้อยครับลาโลครับ นาตาเลียไล่กดตูดครับมาครับเล่นครับนาตาเลียครับ ฮิวครับวิ่งตามครับ ต้องกระโดดตามกันแล้วครับนาทีนี้ กด skill วิธีนึงไม่ถึงครับโหนาตาเลียไวเหลือเกินครับ มากด skill อะไรตรงนี้ <laughs> กระโดดหลบไปฝั่งนู้นเลยครับล้อมหน้าล้อมหลัง อะไรเล่าอะไรเล่าทำไมเล่าทำไมเล่าจะเอาปะล่ะ ถอยก่อนครับเจ็บครับเจ็บครับเจ็บเจ็บ
Wherever I go.
แอบซุ่มรออยู่ในป่านะครับ เมาเต่าครับเต่าครับเต่าครับเร็วครับเต่าพวกเราเยอะครับรีบยิงครับเร็วครับเอายีซันชินช่วยกันหน่อยดิ ช่วยกันทำมากินหน่อยยีซันชินอุชะอุชะ มีไทเกียวครับ เอาสิไทเกียวเอาดิ หวดกันเลยได้มา ulti ใส่ไทเกียวไปทีนึงมาดิ มาดิ กลัวที่ไหนอะ regen ครับ regen เลือดครับ ชะล้างก่อนครับยิงไทเกียวเลยครับ หมดครับมานา ไม่เหลือสักก๊อกแล้วครับบูโน่ครับ skill อัดหน้าไปทีครับอ้าวห้าวอีกแล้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 วกูโดนอีกแล้ว <laughs> ฮิวครับฮิวครับฮิวครับสายฮิวต้องฮิวครับ เราต้องยืนหยัดอยู่กับเพื่อนเราจนวินาทีสุดท้ายครับไม่มานาก็ไม่มี เสลอหน้ามายืนหยัดอะไรล่ะ นาตาเลียขวนตูด ulti ไปก่อนเว้ย
Enemy mega kill. Enemy
<laughs> โดนนาตาเลียนี่ทุกรอบเลยครับ
double kill.
ชูเก็บนาตาเลียไปแล้วครับ เรายังไม่ได้สมุดม่วงครับสมุดม่วงมีผลกับเรามากครับเราไปออกน้ำแข็งครอบงำก่อนเลยได้สมุดม่วงช้านะครับอีกประมาณ100เราได้แล้วครับสมุดม่วงครับ ก็รอเกิดอีก13วิครับเนี่ยครับความซ่าทำให้เราตายครับมานาหมดตั้งนานไม่ยอมกลับนะครับ ความซ่าไม่เคยปราณีใครครับแล้วก็ตายในปริยายครับ เกิดแล้วต้องไปใหม่ครับวิ่งเลนกลางเลยครับเลนกลางยังไม่ได้ป้อมครับต้องไปเล่นป้อมเลนกลางนิดนึงครับ ฝั่งตรงข้ามมีไลลาครับมีอาเรายืนยิงอยู่ครับ โดน2แล้วครับโดน2ครับ วิ่งกลับมาครับฮิวครับฮิวให้ครับนี่ไงครับเท่เหลือเกิน ulti ใส่ไลลาครับหน้ายู่ครับแน่นอนครับ เก็บมา1 kill ครับฮิวครับฮิวฮิวฮิว ทำได้แค่นี้จริงๆฮิว โอ้ย ไถเกียวมึงจะไถมันออกไปทำไมเล่า <laughs> โอ้ลูกบอลเตะอัดหน้ากูอีกแล้ว ช่วยมึงได้แค่นี้แหละไถเกียววิ่งเข้ามาทำไมครับงัดว่าวครับจั่วลมครับโดนยิงครับ โอ้จั่ว ชูงัดไทเกียวไปกระทืบในป่าครับ ตามนี่อย่าไปกลัวมันนี่กลัวที่ไหนแล้วบูโน่เก๋าเหรอเก๋าเหรอมาดิ เก๋าเหรอมาดิมาดิ ไล่อย่างเดียวครับ เราสายถึกครับเดี๋ยวเราได้ชุดเกราะใบมีดอีกอันหนึ่งก่อนครับ
Healing prayers for you.
regen mana ก่อนเลยครับ รอชุดเกราะใบมีดเลยครับ ulti เลยครับโอ้ shutdown อีกแล้วครับเนี่ยนาตาเลียครับมาเรื่อยเลยครับแล้วก็แรงด้วยครับ มีอาต้องสาวแล้วครับยิง skill 1ทีครับ ได้มาอีก1 kill ครับ โอ้โอ้โอ้โดนนาตาเลียแน่นอน โอ้นาตาเลียครับกระโดดมา นาตาเลียนี่ไวจริงๆครับ ไทเกียวครับฝั่งตรงข้ามครับป้อมนี้ต้องเป็นของเราจนได้แน่นอนครับฝั่งเรามี4ครับฝั่งตรงข้ามมีไทเกียวคนเดียวครับ ฮิวครับฮิวครับยีซันชิน โอ้ยีซันชิน
Turtle resurrecting
อะไรเต็มไปหมด stun ไปก่อนเว้ย skill เลยครับไทเกียวรวบไปครับ regen ครับ โอ้ยชะล้างวิ่งหนีก่อนครับไม่ไหวครับเยอะเหลือเกินครับยิงครับยิงครับยิงครับต้องยิงแล้วครับนาทีนี้ต้องยิงครับยิงเข้าไป ไม่กลับครับเราดื้อด้านครับเราฮิวรัวๆครับตอนนี้ item เรามาแล้วครับ item cooldown เรามาครบครับ ulti เข้าไปครับเปิดเข้าไปหนึ่งทีครับยิงป้อมครับรัวๆครับ
Wherever I go, pain
เดี๋ยวฮิวให้ครับเดี๋ยวแทงให้ครับมาเลยครับ
Destroyed a turret.
ไทเกียวสิ้นลมไปครับโอ้โหนาตาเลียมาอีกแล้ว
Healing for everyone.
กด skill ครับ
Double kill.
โอ้โหนาตาเลียตัวเดียวจริงๆครับ โดนนาตาเลียทีไรเจ็บทุกทีครับ อีกนิดนึงครับอีก200เราได้ชุดเกราะใบมีดแล้วครับ อ้าวช่วยพี่ชูหน่อยสิเฮ้ยพี่ ยีแม่งไม่รักเพื่อนเลย
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
โดนสวนคืนครับป้อมแตกไปเลยครับ
Our turret is under attack.
จะแตกอีกป้อมหนึ่งเนี่ยทำเป็นเล่นไปครับไม่กันนะครับ ไม่วิ่งมากันก็แตกหมดนะครับ3วิครับแตกแน่นอนครับเอานาตาเลียหลุดเข้ามายังไงก็ไม่รู้ครับหัวทิ่มไปแล้วครับ เอาไลลามาอีกครับ พร้อมใจกันวิ่งเข้ามาพีชีพหรือไงครับ หรือว่าเขาคิดว่าเอาวิ่งเอาหัวมะม่วงฐานใหญ่ทีเดียวแล้วก็ชนะเลยอะไรประมาณนี้หรือเปล่า
Healing for everyone.
เราต้องไปตีเต่ากันแล้วครับ โล่งๆครับ
Healing for everyone.
เราจะได้ชุดเกราะใบมีดแล้วครับความถึกเรามาแน่นอนครับ
Healing for everyone.
ถึกขึ้นแน่นอนครับชุดเกราะใบมีดครับ
An ally has slain the turtle.
ไอเทมชิ้นต่อไปจะเป็นไอ้นี่แหละครับกำบังนักบุญนะครับ เราจะได้มีเกราะด้วยครับ
Healing for everyone.
ได้ทั้งเกราะทั้งเลือดครับสำหรับกำบังนักบุญนะครับ
Wherever I go,
ทีมเขาเกิดครบแล้วนะครับ ไลลงไลลามาครบแล้วครับนาตาเลียครับ กด skill เลยครับอยู่ในป่านี่โผล่แน่นอนครับไม่กลัวครับนาตาเลีย นี่ครับ ulti ใส่หน้าไว้ฮิวให้ไทเกียวครับยิงครับยิงนาตาเลียรัวๆครับยิงครับยิงครับยิงครับ โอ้ไลลามาข้างหลังครับ กด skill ใส่ไลลาอีกไล่ครับไล่ทุกตัวครับเป็นราฟาเอลสายไล่ครับไล่หมดครับหวดครับ ไทเกียวต้องรวบแล้วครับชะล้างหนีก่อนครับ ulti เข้าไปครับ4ตัวก็จะเอาครับหน้ามืดครับ ขอบูโน่ตัวหนึ่งก็ยังดี
Been slain.
โอ้ คั่งเกินไปแล้วครับ ต้องบอกว่าคั่งครับเมื่อกี้
Mega kill.
2-4ครับ ชูครับชูเข้าไปบวกครับต่อยครับไม่กี่ทีครับเรียบร้อยครับไลลาตายไปครับ ทีมเรามาช่วยแล้วครับมีอากับยีซันชินครับ ตีป้อมกลางเลยครับฝั่งตรงข้ามตาย4ครับเหลือไทเกียวตัวเดียวครับ โอ้ฟาร์มกันเอาโล่เลยครับ
Wherever I go,
Your team destroyed a turret.
ยังไปฟาร์มอยู่เลยครับ
Healing for everyone.
มีอายิงป้อมกลางได้มาครับ ฝั่งบนมียีซันชินยิงครับ
Team destroyed a turret.
Healing for everyone.
น่าจะฟาร์มสร้างโฮมสเตย์ในป่านะครับ
Healing for
ไปเลยครับ วิ่งขึ้นไปเลนบนครับ ยิงกับบูโน่ครับ ulti เลยครับบูโน่เราไม่ได้กลัวอยู่แล้วครับ ไม่เคยกลัวอยู่แล้วครับ 1-1 ครับ มา 2-1 ครับ 2-1 ยังยิ้มได้ไหมครับ ยิ้มไม่ออกครับ ตีนครับ เจ็บครับ ไปแล้วครับ หลบครับ มีพี่ยีมาช่วยเจนแล้วถอยมานิดนึงครับ
Free.
โอ้ยพี่ยีมึงอย่ามายืนคู่กูเจ็บ <laughs> บอลแม่งเด้งรัวๆเลย กด ulti ใส่ก่อนครับฮิวก่อนครับฮิวฮิวฮิวไปเรื่อยครับ ชูไถป้อมล่างไปแล้วครับ
Healing prayers for everyone.
เหลือป้อมบนป้อมเดียวครับตอนนี้ เลือดเราก็ใกล้หมดครับ เราก็ฮิวไปเรื่อยครับ เราใกล้ได้กำบังนักบุญแล้วครับ อีกประมาณ 50-60 ก็ได้แล้วครับกำบังนักบุญนะครับ ของเขาก็อยู่กันครบนะครับ ใครจะเปิดก่อนแค่นั้นเองครับ ไทเกียวของเขาไม่เปิดแล้วครับ มาแล้วครับกำบังนักบุญนะครับ กันเวทครับ ยีซันจิน ulti มาอีกแล้วครับ
Turtle resurrecting soon.
ติดกำบังแล้วครับ เรามีกันเวทอยู่ครับ ไลลาไลลาไลลา ulti มาโอ้ไทเกียวครับฮิวให้มันไม่ทันครับ ulti ใส่ไทเกียวฝั่งตรงข้ามไปก่อนครับยีซันชินยิงเก็บมาครับ ฮิวครับฮิวครับ สู้หน่อยครับฮิวครับ ฮิวครับฮิวครับนี่ฮิวครับ ulti เข้าไปครับ skill หนึ่งครับฮิวครับ skill หนึ่งครับ ยืนแทงครับ กด skill เข้าไปครับ <laughs> ยังครับ เรายังไม่ตายครับ ฮิวเข้าไปครับ ชู ดัน creep ขึ้นมาครับ มันต้องจบแล้วครับ กด regen mana ก่อนครับ regen เลือดด้วยครับ ฮิวเข้าไปครับฮิวครับ ยิง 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 ยิงพี่ยีครับ ulti ใส่ <laughs> ยีซันชินจุกครับโดน ulti แต่ชูเรานี่ไม่ไหวครับ ชูเราโดนป้อมยิงเมื่อกี้ครับ มีอาเรามาครับ ฝั่งตรงข้ามเขาเกิดครบแล้วครับ รวบมาแต่ไกลนะครับว่าวครับ ฮิวครับฮิวครับ รวบว่าว ulti ว่าวครับ ยิงเข้าไปครับ มีอาได้ mega kill ครับ ปั่นเข้าไปครับ โอ้ไม่ไหวครับ ไม่ไหวครับ เดี๋ยวนาตาเลียขวนเราครับฮิวครับ ยืนคู่กับมีอาก่อนครับ มีอายิงเข้าไปครับ ยิงครับ ยิงครับ ไม่ไหวแล้วครับฮิวครับฮิวครับ ไทเกียวเข้าไปรวบครับ ulti ซ้ำเข้าไปเลยครับ ยิงครับ ยิงได้เวลาสาวแล้วครับ ยิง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 
Enemy double kill.
โอ้ย ไม่ไหวไม่ไหว เจ็บไว้เจ็บ โอ้ยจ้าไอยีทำไรยีมาดิมากูสู้มึงนะยี1-1อ่ะมา
Triple kill.
โอ้ เรายังยืนหยัดอยู่ได้ครับ ยืนฮิวต่อครับฮิวครับฮิวครับโลชุบเรามาแล้วครับ
Knowledge and faith.
ฝั่งตรงข้ามตายหมดครับ เหลือไทเกียวตัวเดียวครับ ป้อมน่าจะแตกแล้วครับ สาวเลยครับ โอ้จบแล้ว Victory นะครับดูสภาพศพชูเลยครับ นอนไม่เอาหาอะไรเลยครับ นี่ครับราฟาเอลได้ MVP นะครับก็ฆ่า8นะครับช่วย16ตาย5นะครับตายเพราะความห้าวล้วนๆครับ ตายเพราะร่างกายต้องการโปรตีนนะครับ ก็โอเคครับจบคลิปนี้แค่นี้ละกันฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ